นี่ทุกคนอันนี้ก็คือมันเตกมันเผาเนาะทุกคนเบื้องเขาตุกเบื้องมันคือสีใหญ่เนาะทุกคนนี่มันใหญ่เนาะก็จะประมาณนี้เนาะฮามันเผาอันนี้ก็แม่นมันอยู่เนาะทุกคนนี่เดี๋ยวน้องดีสิคุดในเบืนะ้องเนาะนี่ทุกคนอันนี้ก็คือมันเผาของเฮานี่ก็ลายตึกเนะาะแต่ก็บบริเตมหนึ่งเนานะเนาะอันะนี้เป็นเครื่องน้องดีคันใใ้คู่นะชอ กาบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมือนี้น้องดีสิพาทุกคนไปเบิง่งน้องดีไปขุดมันเผานะทุกคนหลังจากน้องดีอ่าพักขุดมันต้นแล้วน้องดีกระซิบไปขุดอ่ามันเผาต่อนะทุกคนทำแบเบิ้งน้ำกันหวานน้องดีสิได้บ่มือนี้น้องดีกระซิบขุดมันเผาเป็น ครั้งแรกของปีนี้นะทุกคนทำเบิ้งน้อกันกว่าเงาสิได้บอตอนนี้กะบน,นาสาเป็นคนพูดก่อนนะทุกคนสั่งสายพวนี้บอทุกคนเอามาเบิ้งนำกันเลยว่าสิได้บอเนาะนีท่านบอ่อใหญ่ทุกคนนี่ <c oughs> <c oughs> น,น,นีก็คือมันน้ะงนี่แต่ประมาณนี้ทุกคน อันนี้นะสาวกระซับแล้วทุกคนน้องดีวาสิขุดเองนะทุกคนแต่ว่าน้าสาวหันจับกล้องให้น้องดีบบได้เขาจับบบเป็นนะทุกคนน้องดีกเลยต้องจับเองเอาไรสิไปวายนะทุกคนเดี๋ยวน้องดีก็สิขุดเองเน,น,ท,นองทุกคนน้องดีก็สิขุดเลยนะถ้ามาลุ้นนักันวะหาสิได้เบอร์นะ โอ้ยหน่อยตัวน้อยๆหนึ่งทุกคนบนไงเลยเย้ทุกคนตอนนี้น,น,น้องดีกับได้แล้วนี่ทุกคนเบิดตะบะเนาะน่าจะเบิดแล้วนะเบิดแ้วเนาะ เราก็จะไปหามองไม่ต่อเดองกระปั่งไม่ทุกคนอตอนนี้น้องดีก็จะพูดอีกแล้วเอยมาค่ะมากระโจกน้องดีอยู่นะทุกคนต่มปลาเข้าย ตอนนี้น้องดีก็ได้แลยอันนี้ก็หักดิดนะตัวอาก็ได้เ,านนะเ,าเอาก็ได้โอเคเดี๋ยวเราไปน้ำกันเลยไปห้ามองใหม่นะทุกคนนะอยู่ตรงนี้เลยทุกคนตอนนี้น้องดีกระซีโคติ่งนะมันมีน้อยเดียวน้องทุกคนอันนี้มันเดะเออดินมันเตะก,กันน้อยเดียวนี่น น yeah. ี่คีฬายเหรอทุกคนเบิร์อัะเนาะงงามเลย<ด>หอมอันนี้ก็คือคุดมันตนครั้งแรกของปีห <laughs> เหรอทุกคนสบายเลยเดีย๋ยวหาไปเบิ่งนกันบอลใหม่ คนนี่น้องดีกับสิลองขุดอูนนี้หมนละน้ามาชิจายเบอร์นะสับแล้วหนึ่งสับน้อยเดียวอันนี้มมน ให้โตปลูกเขาปีกาเออปีนี้นะทุกคนปูมันปีกามัล้วเฮ้ยะัิกันน่าลร์ี่พีบึ้มนี่ทุกคนใหญ่เนาะตาแซ่บนะทุกคนอย่างอีกโตนึงอีกมากหนึ่งนะทุกคนโอ้ยไม่ก็ โอ้อันนี้คือหน่อยเท่นนคือหน่อยเท่อ้แตกลายเด้ออันนี้มาเตยหน่อยมบเตยหน่อยเด้อตอนนี้ก็ให้นาบาานาสาวไปห้านะทุกคนเพราะว่ามีเสียมอันเดียวกันเลยต้องขาน้องดีขุดแล้วต้องไปผิดใหม่โอ้อันนี้จะใส่

โอเมก้อเ oh สีได้ซับแล้วงา่ทุกคนเหญ่ามากเลยไม้มันใหญ่อันนี้นี่ทุกคนใหญ่โอ้นี่ว้าวใหญ่ปลาเลมปลาลม น่าจะเบิดตแล้วเนาะอืออือได้จ่จ่ยนะง่อันเปลือเปลืมเปลืมเปลือมอยชีาาาหานนซาเป็นคนถือตัเกเ ิอร่อยไหมจางทุกคนเบอร์อไมันจาง ห,ห่นนอนฮ like ี้น,น,น,นกะไดยปอกปอกปอกอะกเออเออโอ้แมกเกอร์ถึกน้ำปอกปอกแล้วก็ใส่อ่ะใส่จานแล้วก็แช่ตู้เย็นทุกคนแล้วก็กินเย็นเย็นอร่อยอร่อยปลอดสารเคมี เป็นของธรรมชาตินะทุกคนบุหรี่ใส่ปุ่นบรี่ใส e hmm. nah. ่ปุ้ยอีห๋บุหรี่ใส่เนาะผักออร์แกนิกนี่ทุกคนนี่ได้สองอันเลยบอนนี่ครับน้ำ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 เดิมยังมีอีกไหมเออเออโอ้โห my god เจ็บอีกแล้วแค่ตัวเองเจ็บอีกแล้ว น้อเม้มันเผาอีกแล้วแต่โบใหญ่นาะทุกคนอันนี้มันโบใหญ่ ฝ้าก็ซีมืดแล้วนองดีท่านได้แล้วเชื่อคุดอันนี้ยังโบเรวนะทุกคนหอนเฮือนกระตงไปอาบน้ำอาบถาไปตักน้ำไปตักแต่งกินวาสิเฮ็ดขนมสับปลหลังคือสิบทันนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันก็สิขำแล้ว ข้าวนมซักปลาลางน้องดิบเป็นคนมากมากกินขนมหลายแล้วก็เลยเฮ็ดขนมนี่ขนมนั่นแต่๋ยวกาบบ่คยดิธาให้ทุกคนเบิ่งเนาะเนื่องจากว่าอุปกรณ์บ่ค่อยได้มีบ่ค่อยครบนะทุกคนน้องดิบชิไอไอแม่โอเคทุกคนเดี๋ยวน้องดิบเห็นอีกแล้วปากกระชิดขำแล้วทุกคนฝากนี่ไหม ใกล้ๆกับพีปาสานะทุกคนมืดกับมืดแล้วอะวัววัวจังวัววัวอะไรนี่อ่าเดิได้หรอน่ะบ้าเฝ้าน้องดีอยู่นะทุกคนอย่ารลองดีย่านแต่ว่ามันใกล้กับพี่ปาสานี่ทุกคน ตัวยาเๆนะทุกคนทเป็นตัวส,สั่นๆตัวมันมนๆมกกนักกะจักแซ่บกลนะแบบนี้มันโบแซ่บอันใดน,น,นองดีนองดีมักแบบม้นๆไล่กว่า

nè đi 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 cái đảo cái bà này nè cái bà bầu bồ บอเป็นอย่างเขาอยากอยากทำก็เลยคุดว้าวม,มันใหญ่จังเลยน้องดิซิซิมให้ดูไปเบิร์นแะทุกคนมันอร่อยไหมซิมตลอดนะทุกคนคำกับิคำอะไอยอยหวานเน้ะทุกคน อันนี้เป็นคนที่มักกินน้ำเผานะทุกคนน้องดีบบทันเห็ดขนมสับปะร่งอีกแล้วทุกคนพอถันแล้วพอมา มันขำเหรอเนาะทุกคนค้าน้องดีเหตุแบบน้องดีกับบริษายให้ทุกคนได้เบิ้งเพราะว่ามันขำก่อนคือไฟกับบอลฮุ่งกันได้อ้ยจับแล้วตับแล้วนึงจับแล้วนึง đi sắp tôi nói bún tôi tôi đi sắp đó tôi nhai mấy dây ấm bơ bơ lâm bơ lâm lâm ยอดจังเลยนี่นี่ก็ตัวนี้น้อยนออยากชิมอีกตะยันคำกอนน้นองดีก็สิเมื่อแล้วทุกคน <c oughs> น้าบานนาสาวจะทาอยู่น้องดีก็มาเมา้มยอยู่นี่อยู่ทุกคนตอนนี้น้องดีก็หาเริ่มถั่วแล้วเนาะทุกคนจะใช้ชิมเนื้วก็ได้กั ซั้สิี่นองดีท้ายถ้ากับบ่อทัวเนี่ย่ามันคั่ก่อนเนาะลมกับลมทุกคนไม่นี่กับหนาวอีกแล้วอบนนะ้ เคือสิซุปนามาดานแล้วนะทุกคนก็พอด,ดีเื่อเตกเน่อเต้นกันพอดีอ่ะนี่ทุกคนโวได้ดายเฮ้ย ไปต่อเนาะได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอา,อ,เอ,าอู่ทุกคนที่นี่ก็คือ<บ>มันเผานะ้องดีคูตนะทุกคน,นโอ้อยใหญ่เยอะแยะจังเลยนี่ฉันนอนน้องดีก็ซิซิมนะท,นทุกคนทุกคนที่เปิดบอกมาอร่อยแค่ไหน ขากาสิเธอสวยนะสาวนะเพราะว่ามันหนักทุกคนโอ้ยมันอยู่ลุ่มกูนะเนี่ยนตะรับไม่รีบีนี่อทุกคนนี่แต่ว่าขากาศิบ่าเอาเบิดนะเพราะว่ามันอยู่ลุ่มกูน่าเบ้ากะ มากวดเบิ้งมันสับปะรังเบิ้งน้อว่ามันใหญ่บ่อพอได้กลโนะทุกคนแต่ปีนี้คือสิกลโนนหันดอกบิมีคนกลนสวยนี่ทุกคนตอนนี้น้องดีกะปอกมันเผาชิมที่รบร้อยแล้วนะน้องดีกะสิลองกินให้ทุกคนได้เบิ้งว่ามันแซ่บจับบงเลยแซ่บ <laughs> น,นะทุกคนแซ่บแห้งก็มันชดชดนะทุกคน ออาากบ้างคนอแปลาาใประมาณอาสองสามมือลกคนมันสีหเห่วแล้วมันก็ซีว้านหลายกว่นานี้อ่ออ,อย่ไป้องเ,เอระบายก็น่าสาว

เออแบบนั hmm. ้นโอ้ยแสบมาทุกคนเพราะว่ามันจดเบอร์จากต้นมันเนาะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้น้องดิกระลั่งยางเมือทุกคน ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไคร้ให้สองดีไลฟ์สไตล์นี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจใหคดคลิปตอนต่อไปขอบใจบ๊ายบาย